สวัสดีครับ วันนี้เรามารู้ประโยชน์ของหอมแดงที่ใช้กับการเกษตรนะครับ ประโยชน์ของหอมแดงไล่และกำจัดเพลี้ยอ่อน เพลี้ยไฟ ไรแดง เพลี้ยแป้ง หนอนชอนใบ เรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ ประโยชน์ของหอมแดงในการกำจัดและไล่ศัตรูพืช หอมแดงมีกลิ่นฉุน และเหมาะแก่การไล่และกำจัดศัตรูพืชเป็นอย่างยิ่ง เวลาเราหั่นนะครับ เรายังรู้สึกว่าเราแสบตาเลยนะครับ เมื่อแมลงหรือศัตรูพืชทั้งหลายโดนเข้าไปนะครับ ก็จะโดนทำลายและไล่โดยปริยายหายไปในที่สุดนะครับ เราจะมาหั่นหอมแดงนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปปั่น เมื่อเราหั่นหอมแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะนำลงไปใส่โถปั่นนะครับ แต่ถ้าบ้านของเพื่อนๆไม่มีที่ปั่นนะครับ อเนกประสงค์แบบนี้เราก็ใช้วิธีการตำก็ได้นะครับ เราจะใช้หอมแดงจำนวน1หัว น้ำเปล่านะครับจำนวน1แก้ว แล้วหลังจากนั้นเราจะทำการปั่นนะครับ เราจะใช้ที่กรองนะครับ โดยมีตัวกรองด้านในนะครับ หรือถ้าไม่มีเราก็ใช้ผ้าขาวบางในการกรองก็ได้นะครับ หอมโดยทั่วไปนะครับ มีหลายพันธุ์แต่ผมจะใช้หอมแขก แต่ถ้าบ้านของเพื่อนๆไม่มีนะครับ ก็ใช้หอมแดงแทนได้นะครับ หอมทุกชนิดมีฤทธิ์ในการไล่แมลงและกำจัดแมลงได้ทั่วไปเลยนะครับ ส่วนกากที่เหลือของหัวหอมนี้นะครับ เราสามารถไปใส่โคนต้น เพื่อไล่มดแมลงต่างๆได้ด้วยนะครับ แล้วเราก็ได้น้ำของหัวหอมสำหรับไล่เพลี้ยอ่อน เพลี้ยไฟ ไรแดง เพลี้ยแป้ง รวมทั้งหนอนชอนใบด้วยนะครับ อัตราส่วนในการใช้เราจะใช้1ต่อ1เลยนะครับ เมื่อเราได้น้ำหอมเท่าไหร่นะครับ เราก็ใช้น้ำเปล่าประมาณเท่านั้นนะครับ แต่ตรงนี้นะครับจะมีน้ำเปล่าประมาณ1ลิตรนะครับ แล้วก็น้ำของหัวหอมนะครับประมาณ1ลิตร เวลาการใช้นะครับถ้าเราใช้ไม่หมด ฤทธิ์ของหัวหอมก็จะไม่มีแล้วนะครับเราไม่สมควรจะเก็บไว้ใช้ต่อไปนะครับเราจะต้องใช้ให้หมดภายในคราวเดียว หลังจากเราเทน้ำหอมลงไปรวมกับน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน น้ำของหอมแดงหรือน้ำของหอมแขกที่เรามาใช้นี้นะครับมีฤทธิ์ในการไล่เพลี้ยอ่อนเพลี้ยไฟไรแดงเพลี้ยแป้งและหนอนชอนใบได้แน่นอนครับเดี๋ยวเราตามไปดูวิธีการใช้กันเลยครับ เรามาดูต้นยี่หร่านี้นะครับ กำลังเป็นต้นตอของเพลี้ยนะครับใบเริ่มหงิกงอแล้วก็จะมีใบสีขาวๆแบบนี้นะครับ เพลี้ยอ่อนเพลี้ยไฟไรแดงนะครับก็จะมาเกาะกินนะครับเราก็ใช้น้ำยาหรือว่าน้ำหอมที่เราผสมนะครับ น้ำหอมแดงหรือน้ำหอมแขกใช้ได้หมดเลยนะครับฉีดพ่นไปเลยครับ เพื่อไล่แมลงเพลี้ยนะครับหนอนชอนใบได้ทั้งหมดเลยนะครับ คลิปนี้นะครับผมว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากคลิปการใช้หอมแขกหรือหอมแดงในการกำจัดและไล่แมลงต่างๆเพลี้ยนะครับ ครับเพื่อนๆต้นนี้นะครับมีทั้งมดเพลี้ย ดูนะครับเราใช้น้ำหอมแดงหรือน้ำหอมแขกนะครับฉีดพ่นเพื่อไล่และกำจัดได้เลยนะครับ มดต้นตอแห่งการเกิดเพลี้ยเลยนะครับเพื่อนๆต้องระวังมดให้เป็นอย่างที่สุดเลยนะครับ ในการฉีดพ่นเราต้องฉีดพ่นให้ทั่วต้นของพริกนี้เลยนะครับหรือว่าต้นไม้ที่เกิดโรคระบาดนะครับ เพราะว่าจะได้ควบคุมได้ทั้งหมดเลยนะครับ และคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอย่างไรในการใช้หอมแดงหรือหอมแขกในการไล่ และกำจัดศัตรูพืชทั้งหลายนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับ ครับเพื่อนๆมาดูต้นมะเขือต้นนี้นะครับกำลังเริ่มจะออกผลผลิตแล้วนะครับมีโรคใบไหม้ ดูนะครับแล้วก็มีเพลี้ยไฟไรแดงนะครับ เราต้องใช้น้ำหอมแดงฉีดพ่นเพื่อไล่และกำจัดศัตรูพืชให้ออกจากต้นมะเขือเลยนะครับ มาดูต้นกะเพราต้นนี้ครับเกิดโรคขึ้นนะครับใบไหม้แล้วนะครับ ขนาดผมฉีดพ่นเองนะครับสำหรับ น้ำหอมแดงนี้นะครับ หรือน้ำหอมแขกนี้ผมยังแสบตาเลยนะครับ เพลี้ยหนอนแมลงต่างๆนะครับก็จะต้องหนีหายจากสวนของเราแน่นอนครับ ต้นคะน้าเม็กซิกันต้นนี้นะครับ ใบหงิกใบงอเลยนะครับสำหรับต้นพืชของเราเกิดเพลี้ยแน่นอนครับ เราฉีดพ่นไปด้วยน้ำหอมแดงหรือน้ำหอมแขกนี้เพื่อป้องกันและรักษาเลยนะครับ และคลิปนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในการใช้หอมแดงหรือหอมแขก ไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชในสวนของเรานะครับ ขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผม